สบายดีพี่น้องตอนเช้าเนาะ วันนี้ก็กิน
สบายดีเด้อมากินข้าวนำกันเด้อจ้า
วันนี้ก็อาหารเมนูเนาะ
ป่นกะปูลวกผักปิ้งซี้นแห้ง
อาหารบ้านๆเฮาเนาะพี่น้องเนาะอืม
มามา กินนำกัน
อืม
แซ่บ
กินแบบง่ายๆนะพี่น้อง อืม
อาหารบ้านบ้านอาหารบ้านนอกเขาก็กินแบบนี้แหละ
อ่ะ เอฟ ซี ที่หักทุกคนเนาะทั้งไทยและลาวต่างประเทศอ้าวมากินกับครอบครัวแม่หมอนเหมือนเดิมนะจ้า เอ้ย
หนาวหนาวหนาว
อาหารบ้านเฮา
<laughs> หนาวพี่น้องมากินข้าวนำแม่หมอนเด้อมาทุกคน
อืม
เอฟ ซี ทางลาวทางไทยทางต่างประเทศ ลูกๆหลานๆมาทุกผู้ทุกคน นะ ข้าวนี่จกเอาละอัดเนี่ยล่ะ จ้าคุณเขาเย็นบ่นี่
อืม กินข้าวเย็นได้
ลมหนาว
อืม
มาแสบๆเด้อ อาหารบ้านนอกเฮาป่นกะปู มื้อนี้ก็จะออกล่าเขียดอีกลงห้วยมื้อนี้ ปลินห้วยมื้อนี้ <laughs>
แพงจะได้แพงแม่นะถ้าปลาซิวค่ะ อืม มันกับแม่
หมาลง หมาเก็บเอามาแซ่นิดหน่อยนางดุกดิก
อืม
เขาหามเก็บ เก็บอยู่ป่า
ด้วยไปเห็นแบบ เดินใส่ไข่ข้าว
เอาเรื่องเอา
อืมแต่ก็ปั้นนี่เราไปน้องเอ้ยฉันจะคิดว่าคนชีรอด
เบิ่งว่าเพิ่นก็คือหมาป่าคือหมาจอกหนาเพิ่นนะ
อืม เอา ตามันสีแดงได้กลางคืนค่ะตามันสีแดง
คือหมาจอก
ครับ
ดุกดิกนะ
อืม ชอดมาป่า
อืม ถอดมา
ฉลาด
ถอดหมาป่า
อืม
แล้วนี่หมาป่ามันไม่ใช่อ้วนพี่หมาป่า
อืม
โซนเป็นแบบนี้แหละ
อืม ลูกคนนั้นออกครึ่งกันบ้านอยู่
อืม
งาด อืมโจขี้กากเพิ่น จำขี้กากโคคิง <laughs> เขาหายงูจักยังหายทางง่าย เจ็บปากบิดปากเบี้ยว
หูจังได้ว่ามันหายทางใน
หายทางง่ายเลยซึกสะอื้นอืม เครียด แต่เครียดบ่โดนได้ก็กลับมาคือเก่าเขาหายตีมันกะอืมกลับมาอีกคือเก่า ไปใช้ไปล้ำ หูเมื่อเลย กลับไปหาอยู่หากินนี่ปะเถอะพอดีใหญ่ ไปได้ออกทงค่ะ
อืม
มันง่ายบ่ รอได้แนวมัน อันนี้แม่เลยเบอร์สิบเอ็ดแล้วแหละ เนี่ยความฉลาดของ ไปทิ้วแล้วโดนไกลบ่ได้เมื่อย
กระปูงามนี่แซ่บผลกระปูงามนี่
เนาะจิรอ
มัน
นั่นเด้นางฉลาดก่อย
จักตัวไรกี่ดอกจักตัวไรบาซิล
นี่แหละจิรอ
บาซิลตัวผู้บ่
อืมยังไม่
กี่ดอกตัวแม่
ยังไม่เสร็จกีตาร์เพิ่นอยู่ฮะกีตาร์บางหนา
อืม
<laughs> พี่น้องเอ้ย อืม ไปเด้อไปเด้อไปเด้อเด้อ ไปเด้อไปเด้อ ไปเลยมาแม่แม่
อาบน้ำมันเลยมันสะอาด อืม
ดูหน้าละอันมาเด้อพาลูกมาเด้อ
อาบน้ำหกสบู่มันจะบ่มี มัดมีเมน
ยิ้วจีเลย มาเด้ออย่าไปเด้อ กูก็ไม่ค่อยมีไม่แบบมาอ่านน้ำเขาเลย
แม่หมอนน่ะเลี้ยงสัตว์น่ะแพงอยู่ให้กินอิ่มเสือ เดี๋ยวบางทีข้านยังน้ำไล่ได้อาบน้ำน้ำไล่ให้ คือนางหล่านางหล่า เห็ดน้ำมา อันนี้บ่ แพงอยู่แต่ว่าแพงแบบกับแพงแบบคือว่ามันเป็นสัตว์นั่นแหละ ให้มันอิ่มก็พอเท่านั้นมันไม่หิว เรื่องแบบบ้านนอกเลย
มาแล้วมันกะมันกะมาแล้ว ฮะ
ว่านอนผลจะผลปลายงา
อืม อืม บ่เห็นหูอืมตบไปเลย อืม อืม
นอนบ่หลับจังหายตัวเองมาเป็นยังนอนบ่หลับบ่ ได้ก็นอนบ่หลับพลิกไปทางใดก็นอนบ่หลับ
โดด
นอนยากเป็นเมื่อคืนนี่เป็นอันนอนยากผิดปกติ อันรับขอนสีแจ้ง รับตอนตีสาม
บอกเราบอกเราบอก
บ่
เที่ยวเหี่ยวแล้วพี่น้องบอกความตรงๆเหี่ยวนี่หาวเกลือเธอ
อืม
หาวเกลือหรือว่ายังไงเธอ เธอที่เจ็ด
ปวดเหี่ยวดุแม่งปวดเหี่ยวดุ
แจ้งแล้ว นอนบ่รับน้ำเหี่ยวเด้อพี่น้องกำลังสิอุ่นละปวดเหี่ยวมาแล้ว
กำลังมาสินอนที่อยากรับเนี่ยปวดเหี่ยวมาแล้ว บางคืนก็เหี่ยวหลายๆบางคืนก็เหี่ยวน้อย จะไปกวดเบาหวานก็คือบ่เห็นขึ้นเลยล่ะ
อืม
เบาหวานบ่ขึ้นนะ
พาลูกไปเด้ลูกเด็กเอ้ยลูกเด็ก มาแม่กลับมา ไว้ไว้
มามามา
มาพาลูกออกหนทางไว้มาเร็วๆ ไว้ไว้
มาแม่
เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยว มาแม่ อย่าได้ลูกเด็กอย่าได้ลูกเด็ก
ทางนายจะลงหวยน้ำ ก็ขุกเขียดเด้อ
อืม
ลูกก็ไปน้ำอีกแล้วนี่แม่นบอก
มา อืม มาให้ไป
เดี๋ยวหันไปน้ำได้สุดหน่อยๆเนี่ย
อืม หนักหานะ
ค้างไว้จะไม่เสีย
อืม มามาอยู่มาแม่
อัดตูตันไว้ตันหัวแม่
มา
ไปออก
ไปเด้อเด้อไปเด้อ มา
มันจะแมนไปนำ
อืม
เดี๋ยวมากอกแซ่บขมือพี่น้องเอ้ย
ขอ มันไปกินแล้ว อืม
เห็ดแล้วบ่เขากิน เขากินให้เพิ่นเห็ดแล้วบ่
อืมใส่น้ำปลา แต่เขากินกับปูลิ้นน่ะละ ยิ้มเนาะ
ให้กินแล้วบ่ ปูฮะเอาปูฮะ
อืมอืมปูปู อืม อืมอ่าอ่ามันกัดคน ลูกเด็กลูกเด็ก หนทางนะไปอยู่มาแม่แม่ เร็ว บ่ไปเด้อบ่ไปเด้อมาเด้อมาเด้อ รถเหยียบเด้อ น้ำก้นแม่อยู่นี่มันมาไปเด้อ
คึกตา
อืม
คุณยายมาจอดตามัน เดี๋ยวเขาเชโน่ซื้อยามาหยอดตา คือเห็นมานางแอบ่ลงหวยน้ำบ่ เพิ่งขี้ขาวบ่กินค่ะ
อืม
เพียงที่ซึกเมื่อขี้ขาว
มันมากินข้าว
อืม
ลงไปเบิ่งลงไปเบิ่งเพิ่น
เอาของกินมาให้
ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าลมเชยเลยมึงฮะ
เอาของกินมาให้ลูกเทวดากิน
อืม
ลูกเทวดาลูกเทวดา <laughs> ลูกผู้เดียวก็จะเป็นค่ะ
อืม
นี่แข่งบุญแข่งวาสนา แข่งบ่ได้แข่งเรือแข่งพายแข่งได้ บุญบ่มีลูกหลายคนก็บ่ได้กินแห้ง
ไอ้เหี้ย
คันบุญมีลูกผู้เดียวก็ได้กินแห้งนี่บุญบ่มีลูกผู้เดียวก็บ่ได้กินแห้ง อืม
เออบ่ดีเนาะ
อืมไม่ได้บ่ดี
อืม
ถ้าผู้บ่คูณผู้เดียวมันก็บ่คูณซ้ำ
อืม
ถ้าผู้มีคูณสิบคนก็คูณ บุญไผบุญมันพี่น้องเอ้ย กรรมไผกรรมมัน
อืมเดี๋ยวอยู่
เกิดมันใส่กรรมเกิดมันใส่เวร ทุกคนมีกรรม กรรมแต่ละคนบ่คือกัน กรรมเจ้าคนแนวนึงกรรมข่อยคนแนวนึงเหมือนนั่นแหละ ผู้คนตายก่อนน่ะเพิ่นหมดกรรมแล้วนั่นน่ะ หมดเวรหมดกรรมแล้วผู้เพิ่นไปก่อน คือเฮานี่นั่งอยู่ใส่กรรม ยังเพิ่นฮอดมือ
แล้วท่านมาทูตเพิ่นมารับเอาเลย
อืมฮอดมือแล้วเพิ่นเอิ้นชื่อไปแล้วมันยากแล้ว
นี่มันไปกับพี่จ้ะ
อืม
เปิดเบิ่งใจซื่อ
อืม
เจ้าสร้างหยังเจ้าเฮ็ดหยังลงไปเพิ่นอ่านให้เบิ่งเพิ่นว่า
ประมาณ
เฮ้ย
ถ่ายคลิปอยู่บ่
ทาง
กินข้าว
ก่อนแล้ว
มามา
แซ่
แซ่บแซ่บมามาปิ้งชีดปนกระปูมามาละ
แซ่
อืม
เออจะเป็นหยังวะ
อืม ให้ข้าวเลย
หาเอาตีจากกระเบื้องดู
อืม ไปมักหน้า
มักหนา
โอ้ยคนงาม อยากจะเห็นหน้า งามแล้วเจ้าฮะ
อืม
โอ้ งามบ่กี่หลายกี่แมว
อืมงามเลยสาวงามสาวสาสาวลือ
อืม
คนงาม
อ่า คน
เอาเงินขาไป
คนเก่งคนเก่งหาเงินเลี้ยงลูก
อ่า เอามาคนสายย่องงาม
ใส่เนี่ยของงามเนาะ
อ่า
เดี๋ยวไรไปได้เดือนเนี่ย
ของเจ้าก็ถือของเฮาของเจ้ามันสี่สิบเจ็ดพันของเฮาฮะ
อ่านแล้วบาด
เจ็ดสิบพันเจ็ดสิบเอ็ดพันของเฮา
เจ้าคนไทยเพียงเลยหลอกคอยนั้น ใจหน้าประชัน
ก็ได้เขาบริ
ครบทักครบหนา
เขาหักกอสิมันนักอันตอนอันปีใหม่ลูกเขามันอันกะหรี่คมเด้เขาพากะหรี่คมนะ โอ้ยแพงเดียวหาที่สิบเอ็ดพัน
อืม
บ่แม่นดอกไม่ได้ซักผ้า
อืม
ด้วย
มีหยังตู้เย็นตู้แช่ก็บ่มี
บ่แล้วการหมอกระทะเฉย หมอหุงเขา
สมองกระทะเปลืองได้
เจ้าเหลือไรเนี่ยของเจ้า โอ้จะสองแสนสามผม สองแสนห้า จะสองแสน โดยขอบใจขอบใจที่ให้ความสะดวกสบายนำเฮาบ่บ่เฮ็ดได้ก็เบิ่งแยงกันไปคือเก่า
ใช่แบบ
เจ้าอย่าไล่เศร้าหาเด้อเจ้าเลยเอาเศร้าละพอเด้อ
บ่บ่บ่เศร้าหาแล้วเรื่องกับเป็นของเจ้ายังมันก็แพง นี่อันนี้เศร้าหายังว่าเจ้ายังไปนอน
<laughs> จบจะได้พี่น้องไว้จะตู้ฮะ
อืม
เพิ่นซอยเรือไปห้างนางหมายเอ้า
อืม อืม
โดยซอยกันต่างคนซอยกันโดย
เออ เออ เพิ่นเลย
หาเงินเลี้ยงลูก
ว่าเราเงินเนาะ
บ่ได้
เนาะ
ขอบใจหลายละขอบใจ
ต้องเก่ง
เออเออเออ
เอาของเรามันคือแพงเจ็ดสิบโอ้อย่างมาสี่สิบเอ็ดมันจะมาได้น่ะมันก็แบบมีได้น่ะมันยังแพงกว่า
บ่คำใส่หม้อ บ่คำเสียบใส่เสียบหม้อกระทะแล้วเปลืองนะแม่
เออหมอกระถางไผมันจะเปลืองแม่นอยู่
อืมมันกินไผ่ กินไผ่หม้อกระทะ
หมอกระถางกินไผ่นะ
แล้วเขาใส่หมอกระถากับหมอไฟฟ้าน่ะเหมือนเรา
อืม อืม
โอ้ยข่อยเสียสี่สิบไปพันหนึ่งบ่
ให้ถึงอ่ะ
สี่สิบเจ็ดพันหนูเจ้าค่ะ
เออเจ้าพอเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเอ็ดของเรา
โอ้เพื่อนเจ้าแพงกว่าข่อยเนาะขาไฟ
นั่นจะว่าเงินเอาแพงกว่าเงินเจ้า
โอ้ยแห้งดีเดือนนี่มหอดร้อยบาทพี่น้องเอ้ยแม่มอนเสียขาไฟ
อืม
<laughs> นางตู่เป็นคนเสียให้แม่มอนขาไฟนะ เป็นใส่น้ำในนี้ใส่น้ำให้แม่มอน แล้วก็มีเงินสิเหลืออีกนะเหลือสองแสน สามพัน มีเหลืออีก มีเหลือให้อีก แต่ละเดือน
เดือนตลอด ได้เงินค่ะ
เต็มอันแท่งอันอาหาร สหาพันกีบ แม่มอนเอาแท่งเต็มแท่งนั่นสี่ สี่สิบห้าบาทพี่น้อง แต่แต่ละเดือนแต่ละเดือนแล้วเอาจากแท่ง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 แล้วก็คิดรวมคิดไรบ่จักตรงแล้วถ้าได้บ่ฮู้แต่สุดแล้วเราให้ตัวใดก็เอา
แล้วก็หายเกิน
อืม เว้ย แม่มอนว่าว่าบ่เอาฮอดอันบ่ไรแท่งเศร้าสหาเด้อเอาแท่งเศร้าบ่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 ให้จับเก่าเพิ่นว่า ยังกระแพงยังกระแพงเพิ่นว่าแต่แม่นแล้วจบ
หาเงินเลี้ยงผู้เดียวหาเงินเลี้ยงลูกจนจบฮะ
แม่ก็ลูก <laughs> ต้องไม่ลูกอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเพิ่นอยู่ประเทศอัน ยังวะ ลืมละ
จนจนไม่ได้ค่อยมามันเนาะ
ลืมละผัวเพิ่นอยู่เมืองนอกเด้อพี่น้องผัวเพิ่นน่ะ
ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะมาเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ
เอามาแล้วแม่เราก็เฒ่าละ
อืม
เติมบัตร
อืม ขยัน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 
เติมบัตร
เก็บบัตร
บัดยังฮะ
มาต้องหาว่ามาให้แม่เด้อแม่มีบัตรจังดีนี่
บะมาเบิ่งบัดเต้ฮะ
ฮะ
จะเก็บบัตรยัง
ล็อกเก้า
โอ
เราไปลักหามาให้แม่แม่เบิดบัตรละ
้
โอ้ยล็อกเก้าเติมบัตรกันแม่
อืม
ไม่ใช่ฟ้าก็ไปใช้ลูกหัวว่า
ลงหวยนะ
ลูกหัวใช่
เต้าถ่าน
เออรถไปจอดใช่รถ
มา
ลงหวยเต้าถ่าน
เป็นไงอุ้ย
บ่ได้
ไม่ยัง
บ่ได้เอารถไปยาง
เออไปย่างเส้นเส้นรถพูดกับย่างสักนี้
ฮะ
บ่ไปกี่ยะ
มันบ่มีบ่อนไว้รถ
เออ
ง่า
ไม่ยังเหรอ
เขาบอยู่ในเทียงหน่อย
เราตามหวย
ไปหลอกตัวไหนจะเชียร์รถไป
พี่ลงพี่รถ
บ่คำเจ้าเมื่อยจึงให้มันลงไปหลับเอาคำเจ้าย่างเอา
ลงง่ายยาวเถอะ
เออเวลาว่าโทรใส่เขาสิเราบ่ละเอา
เออไปคอยเมื่อยแล้วคอยโทษให้เจ้าลงไปเอาคอย
เออ
ได้ยางบ่ฮอด
อันนี้นี่ก็บ่อยากให้เอาลงไปปานใดแล้วรถ
ใจเติบได้พี่น้องหัวเจ้าฐานนะ นั่งลาวว่ายักลาวเคยย่าง
เออมึงไงเนาะอีหลาหลังไปตลอดจะขึ้นไป
ไอ้หมอนบ่เคยย่างไก่
อิ่มเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะ
นะ
ดูขมั่ม
เอ็มจะอิ่มละ ลาพี่ลาน้องจ้าสันเอาเอาคลิปนี้กับแม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดแชร์กดไลค์ subscribe ให้ส่งแม่มอนพากินพาเที่ยวด้วยจ้า
บาย
บาย วันที่สามหกเนาะมื้อนี้ เสียผ้าไทย เรียบร้อยนะ
เออ